สองเจ็ดเจ็ดสามสี่สิบแล้วแรกเลยนะสี่ห้าหก
เจ็ด
ใช่เหรอ
แปด
เท่าไหร่เนี่ยร้อยยี่สิบ
แปด
อร่อย
เก้า สิบเอ็ด
สองสามสี่ห้า
เฮ้ย
สามสามสี่สองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
สี่ว่าหกสี่แปดเก้า
สามสามสี่สามห้าหกเจ็ดแปด
เก้า
สี่สองสามสี่ห้าสี่หก
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด
ห้าสาม
สี่ห้าห้าหก
ห้าเจ็ดห้าแปด
หกหกสองหกสามหกสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
นี่ทำอะไรวะเนี่ย
เก้าสิบเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ด
แปดสองแปดสาม
เฮ้ยสี่แปดห้าแปดหก
แปดเจ็ดแปดแปดเก้า
เก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสาม
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า
ร้อยร้อยหนึ่ง
ร้อยสาม
ร้อยห้าร้อยหก
เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้า รัวเลยชื่อกูเอาดิเอาดิ
ร้อยสี่
ร้อยสิบสองร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดร้อยสิบ
บล็อกบล็อก
นั่งเนี่ยแหละ แล้วก็บอกให้พี่เขาลุกไง
นั่งแล้วก็กระโดดนั่งแล้วก็กระโดด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ฝึกมือ เคยทำบ้านรอดอ
ดังๆนะ
นับด้วย
ดังๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยกระโดด
เฮ้ยสูงให้สุดให้สุดให้สุด โอ้
กระโดดกระโดดรู้จักคำว่ากระโดดป่ะ
จิตอ่ะรู้จักปะ
ไม่ได้เป็นนักวอลเลย์
ถ้าพีพีทำเสร็จปุ๊บขึ้นอยู่กับพีพีนะ ถ้าพีพีจะเอาต่อก็โอเค แต่ถ้าพีพีไม่เอาต่อคือจบแยกย้าย
ถ้าพี่เอาต่อคือต้องเล่นทั้งหมดนะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย
สิบสิบทีไง
โผล่มาเก้าสิบเลย
ต่อมาต่อ